สวัสดีครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมด้านข้างผมนะครับคันนี้คือ D-Max Cab 4 ตัวเตี้ยแท้ๆนะครับ SLX รถบ้านแท้ๆนะครับไม่ใช่รถปลดระวางจากหน่วยงานราชการ ไม่ใช่รถซิ่งนะครับเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับที่บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับบอกก่อนนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับไม่เหมาะสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของราคานะครับแต่เหมาะสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของรถสภาพดีภายในสะอาดนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาตามหานะครับเพราะว่ารุ่นนี้สเปคนี้เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่หายากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยของโฉมข้าวหลามตัด และต้องบอกก่อนว่าที่มารีเมคปรับราคาให้ใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าผมได้คันใหม่สเปคเดียวกันปี 2010 สีเทาเข้มมานะครับซึ่งสีนี้เนี่ยผมตามหามานานมากๆนะครับในรอบการขายรถมือ2เนี่ยคันนี้เป็นคันที่2นะครับ5 ปีหลังจากคันแรกนะครับเพิ่งได้มาตัวเตี้ยแท้ๆเครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาสีเทาเข้มนะครับก็เลยขออนุญาตปรับราคาของ SLX สีบรอนซ์เงินคันนี้ลงให้กับลูกค้านะครับผมหลายๆคนที่เคยเข้ามาแวะชมแวะคุยเนี่ยจะรู้เลยว่ารถคันนี้จริงๆอ่ะเป็นรถสะสมของผมเองนะครับเพราะว่านับวันนับวันเนี่ยสเปคนี้ที่เป็นรถบ้านแท้ๆเนี่ยหายากขึ้นทุกวันแล้วนะส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นรถซิ่งไปหมดแล้วนะครับหรือรถบางกลุ่มนะครับก็เป็นรถรหัสตัวถัง SX นะครับมาแปลงเป็น SLX นะครับแต่คันนี้ SLX ตัวท็อปแท้ๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยแต่งไม่เคย modify ใดๆทั้งสิ้นและผมขออนุญาตปรับราคาขายใหม่นะครับเหลือแค่ 239,000 บาทนะครับสำหรับ SLX แท้ปี 06 จดทะเบียนปี 08 นะครับหรือข้าวหลามตัดรุ่นแรกนะครับแต่คันนี้เขาลากจดเป็นปี 08 นะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะขาย 06 หรือ 08 ดีนะครับถามว่าทำไมถึงหายากนะครับต้องบอกก่อนว่าณ generation ของเขาเนี่ย Highlander หรือยกสูงขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับคนก็เลยไม่นิยมตัวเตี้ยเลยทำให้ยุคสมัยนี้เนี่ยปัจจุบันเนี้ยรถตัวเตี้ยเนี่ยหายากมากๆนะครับทีนี้เนี่ยรถคันนี้จุดยืนชัดเจนมากคือเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจตามหาเองนะครับขี้เกียจคัดสภาพรถเองดูรถไม่เป็นคันนี้ผมคัดสภาพรถมาให้เป็นอย่างดีนะครับภายในสะอาดปิ๊งปิ๊งรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลจากหน่วยงานราชการแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับและที่สำคัญเลขไมล์ถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับอายุกับปีรถนะครับถ้าคุณสนใจยังไงเดี๋ยวชม story ของรถคันนี้ก่อนแล้วมาชมรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป ได้ตัวมาแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ที่บ้านลูกค้าคนเยอะนะครับแล้วก็เขามีแขกอยู่ด้วยก็เลยไม่ได้ถ่าย detail ในส่วนของตัวรถนะครับผมอันนี้ก็เลยขออนุญาตปลีกตัวออกมาที่สโมสรนะครับคันนี้โดยรวมก็เป็นรถที่โอเคเลยนะครับผมคือเจ้าของก็ใช้มือเดียวนะครับแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นภรรยานะแต่สามีเป็นคนขายก็เลยเราก็รีบปลีกตัวออกมาเลยนะครับภายในก็สะอาดหมดนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะครับคือตัวเตี้ยมันหายากนะครับคันสุดท้ายที่ผมได้เนี่ย น่าจะก่อนโควิดอีกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เจอคือถ้าไม่เป็นรถซิ่งไปแล้วก็เป็นรถแบบ ใช้งานหนักอะไรอย่างเงี้ยคันนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับผมอ่ะ เลขไมล์นะครับ 228,000 โลนะวันนี้นะครับผมจริงๆอ่ะเจ้าของเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไป1,000 กว่าโลเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราผมขอพิจารณาดูก่อนว่าจะถ่ายใหม่ไหมนะครับเพราะว่าเพิ่งวิ่งไป1,000 กว่าโลเองนะครับแล้วก็เดี๋ยว detail เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายที่เต็นท์นะครับพอดีผมมีภารกิจต่อนะครับผมโอเคครับ ให้ใหม่เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้อยู่ถ่ายวิดีโอแล้วนะครับเพราะว่ามีภารกิจต่อนะครับพอดีเดี๋ยวมีเอา mu-7 ไปทำเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวฝากช่างแจ็คทำวิดีโอไว้ให้ด้วยนะครับผม โอเคมาทัน ไล่น้ำพอดีนะครับผมกำลังไล่น้ำกันอยู่เลยนะครับนี่อากาศกำลังออกมาแล้วนะครับวาล์วน้ำเพิ่งเปิดนะครับผมสำหรับD-Max Cab 4 คันนี้นะฮะวาล์วน้ำเปิดยังอ๋อวาล์วน้ำเพิ่งเปิดเลยนะครับเข็มอยู่ครึ่งละนะครับ ผมเนี่ยขอสงวนสิทธิ์นะครับไม่ให้ลูกค้ามาเปิดเองนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งลูกค้าเปิดผิดวิธีนะครับผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูทุกคันนะครับถ้ามาทันหรือไม่ได้ติดภารกิจอะไรนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเห็นนะครับคือเรากำลังไล่น้ำอยู่นะครับสังเกตดูจะมีฟองอากาศออกมาเป็นระยะนะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่ฟองอากาศที่เกิดจากเครื่องฮีทหรือฝาโก่งนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องฮีทหรือฝาโก่งเนี่ยน้ำมันจะเหมือนแบบเดือดปุดปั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 ดเลยนะครับหรือแบบฝาโก่งเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนฟองเหมือนโซดาวิ่งขึ้นมาตลอดนะครับอันนี้คือปกตินิ่งๆเลยนะครับผมเราถ่ายให้ดูแล้วนะครับเราขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้ลูกค้าเปิดนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเปิดผิดแล้วอันตรายนะครับผมอันนี้ก็กำลังอยู่ใน part ของการไล่น้ำแล้วนะครับอย่างอื่นคันนี้ไม่มีอะไรมากด้วยความที่ว่ารถอ่ะเป็นรถที่ใช้ แถวปทุมนี่เองนะครับมันก็จะทำให้รถเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดนะครับผม จะมีแค่ตำหนิตรงนี้แค่จุดเดียวที่ผมเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับในส่วนของปลั๊ก Air 4นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับคันนี้ โครงสร้างก่อนเลยนะครับพอดีเพิ่งดูดฝุ่นพรมเสร็จนะครับแต่ว่า จริงๆคันนี้พื้นฐานนะเจ้าของเขาน่าจะเป็นคนดูแลรักษารถด้วยนะครับดูแลความสะอาดรถดีนะครับคือแทบไม่เลอะเลยนะฮะคือจุดที่เลอะเนี่ย มีตรงนี้หน่อยนึงนี่แค่นี้ นะครับเดี๋ยวผมใช้เครื่องซักพรมที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ซักเลยนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีเครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันละเอียดมันสามารถดูดคราบฝุ่นออกมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ คอนโซลเนี่ย สวยมากแทบไม่มีฝุ่นเลยดูดิฮะเขาไม่ค่อยได้เปิดกระจกขับรถนะครับผมแล้วก็ไม่มีจมน้ำไม่มีอะไรนะครับมีฝุ่นแค่ตรงนี้เล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับใต้เรือนไมล์นะครับแต่เดี๋ยวดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้นะครับผม ด้านหลังด้านหลังอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเมื่อกี้ดูดไปหน่อยนึงแล้วนะครับคือเนี่ย สะอาดมากนะครับ เรียกได้ว่า ดูแลรถดีมากอะครับ ประมาณนั้นนะฮะโอเคโครงสร้างนะครับ สวยหมดนะครับไม่เคาะไม่คว่ำไม่ชนนะครับในส่วนของเสา C นะครับไปแบบรวดเร็วนะครับ เสา B นะครับสวยหมดนะครับไม่กระแทกข้างนะครับผม แล้วก็เสา B อีกฝั่งหนึ่งนะครับสวยหมดเช่นกันนะครับไม่มีกระแทกข้างนะครับรูกลมคมสวยนะครับนะรูพวกนี้คืออะไรถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุกระแทกเข้ามาเนี่ยปุ๊บนะครับเวลาช่างเซาะเวลาช่างเคาะ ช่างซ่อมเขาจะเคาะออกไปนะครับหรือบางทีเปลี่ยนชิ้นนะครับมันจะทำให้ พวก marker พวกนี้เม็ดอาร์คพวกนี้หายหมดนะครับเพราะว่าเขาต้องเชื่อมติดกันนะครับ รถเนี่ยมันจะประกอบด้วยเหล็กข้างนอกกับเหล็กข้างในนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหล็กสองชิ้นประกบกันนะครับผมคอออกไปปุ๊บนะครับเขาก็ต้องโป๊ะแล้วก็พ่นสีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสนิมนะครับแต่เนี้ยคือ เดิมๆทั้งหมดนะครับแนวหลังคานะครับผม โอเคในส่วนของเสา A เสา A นะครับรูกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำนะครับปกติถ้ารถคว่ำเนี่ยเสา A จะเสียรูปนะครับเพราะน้ำหนักเครื่องเนี่ยจะลงกดลงมาที่ด้านหน้านะครับผม แนวหลังคานะครับสวยหมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าจะไม่เหนื่อยมากนะครับเพราะว่า เจ้าของนะเขา ดูแลรถดีนะครับเนี่ยดูดิฮะ ไม่มีฝุ่นเลยนะนี่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ มันก็มีคราบจระบีเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะแต้มเพิ่มไปหน่อยนึงนะครับที่มันเริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับผมมีคราบไหลเล็กน้อยแค่นี้เองนะครับ ประตูตรงนี้ คือ สะอาดมาก นะฮะ ประมาณนั้นนะครับตามสไตล์นะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับเราเจ้าของมีรถหลายคันด้วยนะครับผมเลขไมล์ก็ไม่เยอะอันนี้นะครับผมให้ดู เห็นไหม พื้นที่ผมดูดฝุ่นไปอย่างเดียวนะครับไม่เลอะเลยอ่ะ นะปกติก็อาจจะมีแบบคราบชากาแฟบ้างนะครับแต่คันนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของผ้าหลังคานะคะ พอดีช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันนะครับผมเลยจำเป็นต้องใช้เครื่องดูดช่วยดูดนะครับทีนี้การที่ใช้เครื่องดูดเนี่ย ผ้าหลังคาเนี่ยจะมีแนวเส้นเครื่องดูดขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ ตอนนี้ทำความสะอาดตรงนี้ไม่ได้นิดนึงนะครับนิดเดียวนี่เป็นคราบฝังลึกนะครับน่าจะแบบเอามือเลอะแบบเลอะน้ำมันเลอะจระบีเนี่ยไปเกี่ยวไว้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออกอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ออกไปเยอะละ 80-90% แล้วแต่ยังมีคราบฝังลึกอยู่หน่อยนึงนะครับทีนี้ พอใช้เครื่องดูดเนี่ยสังเกตดูมันจะเป็นแนวเส้นวิ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องแลกกันเพราะว่าช่วงนี้คือฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็ไม่มีแดดเลยนะครับผมโอเคครับ วันนี้มาตรวจโอนรถนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่สวนผักเนี่ยผมขออนุญาตไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าเคยโดนใบเตือนเรื่องถ่ายวิดีโอที่นี่แหละนะครับ แล้วก็ กว่าจะเคลียร์กันจบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมให้นะครับวันนี้เรามาที่สวนผักกันเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเจ้าของรถเนี่ยเขาอยู่แถวสวนผักนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ รอ ผลตรวจแล้วก็รอรับเล่มนะครับผมคือขนส่งสวนผักพื้นที่2เนี่ยเป็นขนส่งที่น่าจะเคี่ยวที่สุดแล้วครับในกรุงเทพแล้วนะฮะคือตรวจละเอียดมากนะครับ ใช้เวลาตรวจต่อคันเนี่ยเป็น 10-20 นาทีเลยนะฮะ ก็รถคันนี้ไม่มีอะไรมากนะรถของเราทำการโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเจ้าของเต็นท์ทุกคันนะครับเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับว่ารถของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ สามารถโอนได้ทันทีชัดเจนนะครับ เราไม่เคยเอาลำดับในเล่มเนี่ยมาเป็นจุดขาย เพราะว่าลำดับในเล่มเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงสภาพรถนะครับรถบางคันนะครับ อย่าง mu-7ของผมเนี่ยรีไฟแนนซ์4รอบอะครับพอผมโอนเป็นชื่อผมลำดับก็ไปเยอะเลยนะครับแต่ว่ารถเป็นรถมือเดียวนะครับอย่างเงี้ย ถ้าคุณเอาความซีเรียสเรื่องของลำดับในเล่มมาเนี่ยคนก็จะไม่ได้รถดีๆแบบนี้นะครับผมอย่างแค่นี้รถมือเดียวเหมือนกันนะครับเจ้าของอ่ะซื้อผ่อนแล้วก็ ใช้มาตั้งแต่ปี 54 นะครับปี 54เลยนะ ผมโชว์ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดโชว์เอกสารเนี่ยทาง YouTube จะแจ้งว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็พอเราโอนเป็นชื่อเราเราก็จะเป็นลำดับที่ 3 พอเราโอนเป็นชื่อลูกค้าก็จะเป็นลำดับที่ 4 นะครับคือไม่อยากให้มองตรงนี้เอาความสบายใจดีกว่านะครับเพราะว่าวงการรถตอนนี้แม้กระทั่งรถหรูซุปเปอร์คาร์เนี่ยก็ยังมีข่าวให้เห็นนะครับผมถ้าใครอยากดูข่าวก็เปิดโหนกระแสได้เลยนะครับเราเอาความชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาสบายใจดีกว่านะครับคนซื้อก็สบายใจคนขายก็สบายใจนะครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ D-Max Cab 4 SLX รถบ้านแท้ปี 06 จดทะเบียนปี 08 คันนี้นะครับเอาสภาพสีภายนอกก่อน คันนี้สภาพสีเกินกว่า 90% นะครับผมจะมีตำหนิหลักๆเลย จุดแรกนะครับผมบริเวณแก้มฝั่งคนขับเนี่ยมีรอยเปิดประตูจากรถคันอื่นมากระแทกเล็กน้อยทำให้บุบเป็นลักยิ้มนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณใกล้ๆไฟหน้านะครับผมเล็กน้อย จุดที่2นะครับผมรอยกระแทกจากกันชนท้ายเข้ามาที่ตัวถังเล็กน้อยนะครับผมรวมถึงมีรอยถลอกบ้างจุดที่3นะครับผมรอยครูดนะครับผมบริเวณสติ๊กเกอร์ด้านหลังนะครับผม ก็ทำการแต้มสีไปให้แล้ว ซึ่งทั้ง 3 จุดเนี่ยครับถ้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะแทบมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าด้วยพื้นฐานของเรื่องสีรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินอยู่แล้วด้วยนะครับตัวรถนะครับเคยเคลมสีกับประกันภัยมาแล้ว 1 รอบนะครับรอบคันนะครับแต่ต้องบอกกันว่าเคลมเพราะว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยค่า SF ของประกันภัยเนี่ยไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้นะครับผมลูกค้าเขาก็เลยจัดการเคลมใหม่ทั้งคันนะครับผมลองเช็คประวัติไปดูแล้วนะครับผมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่อย่างไรสบายใจได้เรื่องของโครงสร้าง ผมรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับภายในคันนี้นะครับจากผู้ประกอบการทำคาสบางผมเนี่ยรับประกันว่าสวยงามสะอาดตาแน่นอนนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยเขาดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับถ้าเจ้าของไม่ดูแลมาเป็นอย่างดีเนี่ยภายในเนี่ยไม่ได้สภาพนี้นะครับโอเค ในส่วนของผ้าหลังคานะครับอาจจะมีเสื่อมสภาพบ้างเนื่องจากว่าการใช้น้ำยาที่ผิดประเภทนะครับแต่ในเรื่องของเบาะผมรับประกันว่าสวยนะครับรถปี 06 จดทะเบียนปี 08 เนี่ยเบาะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คงจะเลอะจนดูไม่ได้แล้ว แต่คันนี้เบาะเนี่ยยังเป็นเบาะเดิมโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงสีขาวที่ยังคงสภาพเกินกว่า 90%นะครับรับประกันว่าสวยแน่นอนนะครับพวงมาลัยสวย หัวเกียร์สวยนะครับผมเลขไมล์ตอนนี้อัปเดตณปัจจุบัน 230,000 กิโลเมตรนะครับผมสิ่งที่ไม่เดิมคือเปลี่ยนวิทยุจากวิทยุธรรมดาเป็นจอ Android ห้องเครื่องโครงสร้างสวยทั้งหมดนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน เครื่องยนต์เดิมสนิท ไม่เคยทำไม่เคย remap ไม่เคยอุดยาไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทองเหลวใช้อย่างเดียวนะครับผมเจ้าของจริงๆดูแลดีนะเขาเข้าศูนย์ตลอดอยู่ด้วยนะครับผมลองเช็คประวัติไปดูแล้วนะครับคันนี้ผมทำการถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะครับลูกค้าโบไป 7,000 ถึง 10,000 กิโลเมตรได้เลย และส่งท้ายคลิปนะครับผมคันนี้ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าปี 06 จดทะเบียนปี 08 เนี่ย ปีค่อนข้างจะลึกนิดนึงแล้วนะครับผมราคา 239,000 บาทเนี่ย ถามว่าถ้าคนเน้นในเรื่องของราคาเป็นหลักราคานี้ผมเรียนตามตรง ลูกค้าได้ All New Cab แล้วนะครับ All New เนี่ยสามารถเปิด cab ได้นะครับ แต่ All New 4 ประตูเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับผมเห็นราคายังคงขึ้นเลข 3 เลข 4 อยู่นะครับ ถ้าสวยๆนะฮะแต่ใครที่ชอบความเป็นอมตะของโฉมข้าวหลามตัด ขี้เกียจตามหาได้ SLX รถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับผมโอเค สีอาจจะเคยเก็บมามีตำหนิมาบ้างนะครับ แต่ถามผมผมว่าเล็กน้อยนะครับ สภาพภายในสวยเครื่องยนต์ดีไม่เคยมีการ modify นะครับผม คือจนผมอะวาง character เขาอะไว้เป็นรถเก็บสะสมคันหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครเคยติดต่อผมมาเนี่ยจะทราบดีว่ารถคันนี้ผมอะจะค่อนข้างดูแลเขาดีเป็นพิเศษ เพราะว่ามันหายากจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้จำเป็นต้องปล่อย เพราะว่าเราไม่สามารถมีรถรุ่นเดียวกันได้ถึง 2 คันนะครับผมก็ขออนุญาตส่งต่อนะครับ ให้ใครที่อยากจะเก็บรถคันนี้นะครับผม discount ราคาลงให้เหลือแค่ 239,000 บาทนะครับผมฟรีโอนให้นะครับสำหรับราคานี้ถ้าท่านใดต้องการจัดทรงลงล้อนะครับผมบวกเพิ่ม 25,000 บาทนะครับผมจัดให้ได้ทุกทรงเลยนะครับเผื่อใครอยากจะได้รถซิ่งประมาณนะเพราะส่วนใหญ่ผมเข้าใจนะครับคนที่ซื้อรถโฉมนี้ไปน่ะน้อยคนมากนะครับที่จะรักษาความเป็นรถบ้านแท้ๆเดิมๆแบบนี้ไว้นะครับและการันตีนะครับก่อนจะปิดคลิปนะครับผมคันนี้รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลปลดระวางจากหน่วยงานราชการนะครับผมเพราะรุ่นนี้ SX ปลดระวางเยอะมากนะครับผมรวมถึง SX แปลงเป็น SLX เยอะมากๆนะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ